สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เหมือนกับทุกทีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับโรคของไก่เหมือนกัน โรคพวกนี้ผมก็อย่างคลิปวิดีโอที่แล้วผมก็พูดกันไปแล้วว่า ผมเคยมาให้ความรู้ไปแล้ว แต่ว่าวิดีโอผมหายไปไหน ก็ยังงงอยู่ว่าวิดีโอผมหายไปไหนน่าจะถูกทาง YouTube ลบออกไปนะครับเขามองว่าผิดระเบียบเนาะเพราะว่าเราลงรูปไก่ป่วยไปด้วย ทีนี้ไอ้ทาง YouTube เนี่ยก็ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่า ลงรูปไก่เข้าไปเนี่ยโอ้โหผ่านระเบียบมันยากแล้วกันเอากันแบบนี้เลยแล้วกัน <laughs> ก็ วันนี้เราจะมาดูโรคอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปดูกัน วันนี้ก็จะเป็นโรคพื้นๆก็ต่อจากโรค นิวคาสเซิลเลยแล้วกัน รอบที่แล้วเราพูดนิวคาสเซิลกันละ รอบนี้เนี่ยโรคตัวนี้เนี่ยมันก็ มาคู่ๆกับนิวคาสเซิลแหละ เวลาทำวัคซีนปุ๊บมันก็จะได้โรคตัวนี้พ่วงมาด้วยเหมือนกัน พ่วงมาณที่นี้คือยารักษานะไม่ใช่โรคพ่วงตามมานะครับ <laughs> ก็คือโรคตัวนี้จะใช้วัคซีนตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเขาน่าจะผสมกันมาในขวดเนาะเขาเรียกว่าโรคหลอดลมอักเสบนะครับโรคตัวนี้ มันจะเป็น เอาง่ายๆอ่ะที่ผมศึกษาข้อมูลมานะเขาบอกเป็นหวัดชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อไวรัสตัวตระกูลสายของโคโรนาไวรัส แต่ไม่ใช่ไอโควิด -19 นะโคโรนาไวรัสตัวระบาดในคนนะไม่ใช่นะคนละตัวกันแต่ว่าเป็นใน เขาเรียกว่าเป็นไวรัสในตระกูลนี้นะครับคือโคโรนาไวรัสอะไรประมาณเนี้ยเห็น ข้อมูลทางปศุสัตว์เขาพูดไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงแต่ว่าผมว่าน่าจะจริงเพราะเป็นเอกสารทางราชการเนาะ ก็สำหรับโรคตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยอาการเวลามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดขึ้น กับลูกไก่สักส่วนใหญ่ มันจะอ้าปากพะงาบพะงาบพะงาบ ลูกไก่ก็จะง้อยหัวก็ตั้งขึ้นฟ้าแล้วก็อ้าปากพะงาบพะงาบพะงาบ บางตัวก็มีน้ำมูก มีเสลดบางตัวก็ไม่มีน้ำมูกไม่มีเสลดนะครับแต่ลูกไก่จะแสดงอาการคือตอนมันนอนหัวค่ำๆมันจะอ้าปากพะงาบพะงาบหรือกลางวันมันก็จะอ้าปากพะงาบพะงาบแล้วก็เดินไปกินข้าวพะงาบพะงาบพะงาบขึ้น ประมาณนี้ ก็โรคตัวนี้อาการก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนถ้าเป็นในไก่ใหญ่นะครับเป็นในไก่ใหญ่ๆเนี่ยไก่ โลกว่า2โลเนี่ยอาการมันจะแปลกออกไปอาการมันจะเป็นแบบนี้ หน้ามันจะดำแล้วมันจะหอบง่าย หน้าดำแล้วก็หอบง่ายมากนิดๆหน่อยๆหน้าก็จะดำแล้วก็หอบ หอบแล้วก็อ้าปากพะงาบพะงาบเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่แสดงอาการคล้ายๆตอนเป็นลูกไก่มันจะแสดงอาการเหมือนกับมันแข็งแรงอ่ะแล้วทีเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าหายใจไม่ค่อยออกประมาณนี้เฉยๆ เพราะว่าที่กล้าพูดแบบนี้เพราะว่าไก่ที่บ้านเคยเป็นอยู่นะครับ ก็ โรคตัวนี้ก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ โรคตัวนี้เนี่ยวิธีรักษาคือทำวัคซีนเหมือนกันครับ ทำวัคซีนอย่างเดียวนะครับทำวัคซีนอย่างเดียวก็จะใช้วัคซีนตัวเดียวกับเจ้า นิวคาสเซิลนะครับเวลาเราไปซื้อวัคซีนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบนะครับ ประมาณนี้ คือทำนิวคาสเซิลก็จะได้ทั้งหลอดลมอักเสบเข้าไปเพราะว่าไปใช้วัคซีนตัวเดียวกัน เวลาไปขอที่ปศุสัตว์ก็เหมือนกันเขาจะบอกนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบ ประมาณนี้ ก็ คงไม่ต้องพูดเนาะว่าเอ้ยต้องไปหาซื้อที่ไหนยังไงถ้าคุณดู EP ที่แล้วแล้วคุณก็จะรู้แหละว่านิวคาสเซิลต้องไปเอาที่ไหนยังไง นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้หลอดลมอักเสบตัวนี้เนี่ยจะไม่อยู่ในวัคซีนนมนะต้องพูดแบบนี้ก่อน จะไม่อยู่ในวัคซีนนมวัคซีนนมจะเป็นเฉพาะนิวคาสเซิล pure ๆแต่ไอตัวหยอดจมูกเนี่ยจะมีทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็ หลอดลมอักเสบถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าบางบริษัทเขาก็ทำมาคู่กันแต่ส่วนใหญ่วัคซีนนมจะไม่ทำมาคู่กันไอตัวหลอดลมอักเสบจะไม่มีอยู่ในวัคซีนนมนะครับ เท่าที่รู้มานะ ก็ต้องก่อนซื้อก็ต้องถามเขาก่อนเอาง่ายๆเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าพี่ไอ้วัคซีนนมตัวนี้มีหลอดลมอักเสบอยู่ด้วยไหม แต่ว่าบางทีพ่อค้าแม่ค้าก็บอกโอ้ยมีแต่คุณต้องอ่านดูข้างๆฉลากมันอ่าน ไอ้วัคซีนอะไรบ้างผสมอะไรบ้างนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบหรือเปล่าคุณต้องอ่านดู นะครับถ้าเราไม่อ่านดูเนี่ยเราก็จะโดนแม่ค้าเขาหลอกได้ต้องดูดีๆบางยี่ห้อก็มีบางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นไอตัวหยอดจมูกเนี่ยมี 100% จะเป็นของปศุสัตว์หรือเอกชนหรือเราไปหาซื้อตามร้านขายยา ร้านขายยาสัตว์ทั่วไปมีเพราะว่ามันผลิต มาปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่บริษัทที่ผลิต จะมี หลักๆเลยนะจะเป็นของปศุสัตว์ ของปศุสัตว์เนี่ย ก็จะเหมือนไอตัวที่ เขาขายตามท้องตลาดเหมือนกันแต่ว่า คือปศุสัตว์มันเหมือนกับว่าใช้งบรัฐบาลกลางเบิกออกมาแล้วก็เพื่อที่มาแจกจ่ายประชาชนหรือว่า มาขายต่อประมาณนี้ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าบางที่ขายต่อบางที่เอามาขายบางที่เอามาแจกก็แล้วแต่รอบแล้วกัน ของปศุสัตว์เนาะส่วนของเอกชนเนี่ยก็คือ เขาซื้อมาแล้วเขาก็มาขายต่อนะครับเป็นเรื่องธุรกิจการค้าขายกันอยู่ละตัวนี้ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยนิวคาสเซิลอีกตัวหนึ่งที่เป็นหยอดจมูกเนี่ยเป็นตัวที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับก็จะมี2ตัวปัจจุบันนี้ที่ผมเห็นคือจะมี2ตัว นะครับนิวคาสเซิลบวกหลอดลมอักเสบตัวหยอดจะมี2ตัวนะครับ ก็ลองไล่ๆใช้ดูถ้าใครไม่เข้าใจว่าวัคซีนพี่วัคซีนตัวไหนเนี่ยดีกว่ากันระหว่างของรัฐบาลกับของเอกชน ของนำเข้าจากนอก ไปไล่ดูคลิปเก่าๆผมครับ ผมบอกไว้อยู่ว่าวัคซีนตัวไหนดีที่สุด แล้วต้องไปหาซื้อยังไงไปลองไล่ๆดูคลิปเก่าๆมีอยู่เพราะว่า ผมซื้อมาแล้วผมมาลองทำ แล้วก็ดีแล้วก็ผมก็มีรูปโชว์ให้ดูด้วยก็คุณก็ลองไปไล่ดูแล้วกันไล่ดูคลิปผมเก่าๆแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมทำวัคซีนกันก็ ทำ นิวคาสเซิลก็จะได้หลอดลมอักเสบทำหลอดลมอักเสบก็จะได้นิวคาสเซิลเหมือนกัน โอเคครับก็มาให้ความรู้ประมาณนี้ก็คลิปนี้อาจจะติด พูดมากไปหน่อย คุยโม้ซะเยอะไปหน่อยนึงเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าไม่พอใจพาพวกมาถล่มเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะครับ ไม่ว่ากัน แต่อย่ามาคอมเมนต์ว่าผมแล้วกัน เดี๋ยวยังไง EP ถัดไป เดี๋ยวผมจะเอาโรคอีกโรคนึงมา พูดคุยให้เพื่อนๆฟังก็จะเป็นโรคพื้นฐานนี่แหละที่เราเจอกันประจำสำหรับคนเลี้ยงไก่เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP ถัดไปครับ